สวัสดีครับท่านครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ ก็ไปเดินตลาดนัดนะครับ ก็ได้เป็นปีกไก่ทอดนะครับ ก็เป็น ปีกกลางทอดนะครับ ก็สีสันน่าทานนะครับ ก็ทอดมาหอมๆนะครับ กินเตะจมูกนะครับ ก็เลยแวะซื้อนะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็เป็น แกงหอย นะครับ ใส่ ใบชะพูนะครับ แกงหอยจุ๊บนะครับ ใส่ใบชะพูนะครับ อันนี้แกะมาแล้วนะครับ เรา ไม่อยากจุ๊บนะครับ ก็เอาแบบแกะแล้วง่ายดีนะครับ นี่เราก็ ตักชิมเลยนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ เราชิมคำที่สองตักใบชะพูมาด้วยนะครับ แล้วก็คำที่สามนะครับ หอยตัวใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ คำที่สี่อันนี้เน้นใบชะพูนะครับ อันนี้เราก็มาทาน ปีกกลางทอดนะครับ กรอบๆอยู่นะครับ พอดีมัดถุงไว้ยังไม่ได้โดนลมนะครับ ก็เลยมาทาน ยังกรอบๆอยู่นะครับ พอดีประกอบลำโพงเพิ่งเสร็จนะครับ ก็เลย ค่อยมาทานนะครับ นี่ก็ทานชิ้นที่สองนะครับ หนังยังกรอบๆอยู่นะครับ ไม่เหนียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ